สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ชาววัวเนาะครับเนาะวันนี้ก็ได้มีโอกาสกลับมาพบมาพ้อกันที่เก่าครับที่ช่องกุ้งเจริญทรัพย์วัวงามอีสานใต้ ผมครับกุ้งเจริญทรัพย์รับหน้าที่บรรยายเช่นเคยเนาะครับเนาะพร้อมกับน้องหลาครับมาจับลูบเคียงงัวให้ครับมื้อนี้อยู่คอกอยู่ฟาร์มแดดฮ้อนๆมื้อนี้ท้ายในคอกในฟาร์มครับแดดฮ้อนคักสำหรับพี่น้องที่มักงัวโคมงามๆแม่ลูกใหญ่ๆแม่โครงสร้างใหญ่ๆยักษ์ๆสูงร้อยห้าสิบห้าไปถึงร้อยหกสิบมื้อนี้ห้ามพลาดประการทั้งปวงนะครับเด้อนี่ครับแม่ใหญ่แม่ยักษ์พร้อมกับลูกสาวทายาท ซี วาย ศูนย์ เก้า หก เกรด A ครับ A บ่ A เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อความย่นความหนาความลึกตะหนอกตั้งตรงคานหน้ากระบาลงามคือกับแม่ใหญ่ๆแม่ที่จ่ายลูกงามๆแบบนี้ครับมื้อนี้เฮาสิมาเปิดให้พี่น้องได้จับได้จองเนาะครับเนาะให้พี่น้องได้ชม เปิดให้พี่น้องได้จับได้จองนะครับเด้อเอาเด้อครับเด้อฟังกันดีๆนี่ครับแม่ลูกตัวเมียทายาท ซี วาย ศูนย์ เก้า หก แม่ลูกตัวเมียทายาท ซี วาย ศูนย์ เก้า หก ครับนี่ลูกเพิ่นเฮาสิมาเปิดในราคา
มาสิ
ราคาใดดีน้องละอ่ะราคาหนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันเด้อพี่น้องเด้อหนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันแม่ลูกตัวเมียทายาท ซี วาย ศูนย์ เก้า หก แม่แม่ผสม เค เอฟ สามหนึ่งผ่านรอบกลัวแล้วเนาะครับเนาะ
โอ้ยจะหอมแก้ม
แม่ผสม เค เอฟ สามหนึ่ง ผ่านรอบกลัวแล้วใหญ่ๆยักษ์ๆความสูง หนึ่งร้อยห้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยหกสิบ ส่วนลูกนี่วัยห้าเดือนเนาะครับเนาะสี่ถึงห้าเดือนทายาท เค เอฟ สามหนึ่ง ใหญ่ๆหนาๆตันๆเนื้อหนังย่นๆครับพี่น้อง
นมนมซีเต้า
นมดีซีเต้านั่นล่ะคุณเชื่องบ่ครับ
ย่างน้ำกลนเลย
ย่างน้ำก้นเลยโอ้ยแง่งอันนี้มั้งปะไปว่าราคาผิดป่ะนี่ งามคักเด้อเอาเด้อพี่น้องเด้อหนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันเป็นราคาขายเด้อครับเด้ออีสานส่งให้เนาะครับเนาะสำหรับพี่น้องท่านใดอยากได้ไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์แม่ลูกโคมใหญ่ๆงามๆเนาะครับเนาะห้ามพลาดทั้งประการทั้งปวงเด้อครับเด้อสุดยอดอนาคตแม่พันธุ์ตัวนี้ครับทายาท ซี วาย ศูนย์ เก้า หก กับสุดยอดปัจจุบันแม่พันธุ์สุดยอดในแม่พันธุ์ในปัจจุบันเนาะครับเนาะฝากพี่ฝากน้อง อุ้ยเป็นอย่างมาหากล่องพี่น้องมันจะละเลียเลียแลบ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 เอาเด้อครับเด้อเอาบอกซื้อแม่สงกรานต์กับน้องปีใหม่เนาะครับเนาะแม่สงกรานต์กับน้องปีใหม่ไปหาแม่แล้วรู้โอ้โหไปหาแม่ไป
มานี่มานี่
แม่สงกรานต์กับน้องปีใหม่ครับทายาท เค เอฟ สามหนึ่งเนาะครับเนาะสำหรับผู้ใดต้องการที่ต้องการงัวแม่ลูกไปเลี้ยงแพร่พันธุ์ ไปเอาแนว ไปพัฒนาโครงสร้างงัวโคมนี้อาจสิตอบโจทย์พี่น้องได้เนาะครับเนาะสำหรับมือใหม่กะแนะนำครับ ผู้ที่พอมีทุนแน่กะเลือกงัวโคมกะสิเห็นผลเร็วงัวโคมงัวแม่ม่านเนาะครับเนาะกะสิเห็นผลเร็วแน่นำทุนเร็วแน่เนาะครับเนาะได้กำไรเร็วก็ขึ้นอยู่กับพี่น้องแหละครับ
นั่ง
เลือกเอาครับ อยากได้แบบเร็วแบบช้าก็เลือกเอาเนาะครับเนาะนี่ครับแม่ลูกตัวเมียทายาท ซี วาย ศูนย์เก้าหก เรานำมาเสนอ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะครับเนาะเพื่อพี่น้องได้เป็นแนวทางในการเลือกในการจับจอง
อืม
หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน เนาะครับเนาะอีสานส่งให้ฟรีครับ เบอร์โทร ศูนย์ หก สอง สอง หก แปด ศูนย์ ศูนย์ สาม เก้า เลยครับเด้อเบอร์โทรครับ พิกัดชมวัวบ้านหนองคำตำบลน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับพิกัดชมวัว พี่น้องท่านใดมากะโทรหาผมครับเบอร์โทร ศูนย์ หก สอง สอง หก แปด ศูนย์ ศูนย์ สาม เก้า เนาะครับเนาะหรือเบิ่งในทางใต้นะครับเนาะเบอร์โทรเขาสิขึ้นไว้ ช่วงนี้ก็ฝากช่องนะไม่ได้ครับเด้อช่องกุ้งเจริญทรัพย์วัวงามอีสานใต้
ไปฝาก
ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังแรงใจในการทำคลิปหาวัวงามๆมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมในแต่ละมื้อแต่ละเว้นนะครับเนาะยางน้ำก้นอีกเด้อยางน้ำก้นโอ้ยยางน้ำก้นเมียเอายกขึ้นยกมาขึ้นเอาจัดขาหลังนะเอาขาตีนไปทอบขาหลัง
มานี่มา
เออสุดยอดความงามเลยวันนี้เดี๋ยวละเข่าคูแล้วน้องละโอ้ย
มาคือ
มันซ่อนมันซ่อนเด้เอาเด้อพี่น้องเด้อทบทวนกันอีกครั้งครับแม่ลูกตัวเมียทายาท
มาคือ
ซี วาย ศูนย์เก้าหก ครับลูกงามๆเด่นๆแบบนี้ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน ราคาขายเลยนะครับเด้อพร้อมส่งอีสานส่งให้เนาะครับเนาะมื้อนี้ผมกับน้องละขอจากไปด้วยคำว่าสวัสดีครับ